โอเคครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ครับเราอยู่กับเกม Coin Master นะครับ ตอนนี้ผมมีสปินอยู่ประมาณสัก สองร้อยหกสิบ สปินนะครับ เดี๋ยวผมจะสปินแบบคูณเดิมพันนะครับ ยี่สิบ สปินเลยนะครับ ต่อรอบหนึ่งนะฮะ โอเค ถ้าพร้อมแล้ววันนี้จะรุ่งหรือจะร่วงฮะ ไปลุ้นกันครับผม เตรียมตัว ไป โอ้โห คูณยี่สิบครับผม โอ้โห สี่ล้านครับ สองแสนครับ โอ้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 ย ขอปล้นบ้านเพื่อนรอบหนึ่ง จะได้ไหมเอาแล้ว ไปฮะ บ้านใครไม่รู้ตีไปเลย โอ้โดนโล่ครับผม สองแสนคูณยี่สิบ สี่ล้านครับผม เจาะลูกโป่งโอเคฮะได้มาแล้วครับสิบสองล้านโอ้โห my god ขอตีบ้านอีกทีเดียวจะได้ห้าร้อยสปินนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราต้องใช้เงินก่อนนะ เราได้มาสิบสองล้านครับเราต้องรีบใช้เงินก่อนแล้วตอนนี้ ได้อะไรอ่ะ เออได้เงินมาอีกล้านเจ็ดครับ โอเคเพื่อนเร็วไปสร้างบ้านก่อนเร็ว ไปเลยฮะซื้อเลยครับผม ได้เงินมาต้องช้อปปิ้งครับ เดี๋ยวหมดเดี๋ยวไม่ได้ใช้ อีกนิดเดียวฮะจะได้ข้ามหมู่บ้านแล้วครับไปฮะคูณยี่สิบเหมือนเดิมครับไป เสือเราหลับอยู่นะอาหารหมดฮะ โอเคสปินหมดครับผมเดี๋ยวเรายังไม่ได้ไปเก็บสปินนะจากเพื่อนๆตรงนี้ครับเก็บเลยฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อย อุ้ยได้อีกห้าสิบครับผมเชิญเพื่อนไว้นะฮะ ติดตามแฟนเพจเขาหน่อยนิดนึงนะ เหมือนจะขอส่งคำขอไปแล้วแหละแต่ยังไม่ได้เนี่ย โอเคถูกใจแล้วเรียบร้อยครับผม แล้วไงต่อ กลับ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  กลับกลับกลับฮะ ฉลองผู้ติดตามนะครับผม อ่ะ รีบไปใช้เงินก่อน ไปครับสร้างบ้านเลยฮะ ได้อีกรอบไปนี่อีกรอบหนึ่งห้าล้านสี่นะรีบไปต่อจะได้ข้ามหมู่บ้านแล้วครับ ไปดิ ไอ้นี่มันคูณสามเดี๋ยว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  เราต้องคูณยี่สิบดีหมดแล้วเหรอหมดแล้วครับผมโหเมื่อกี้ไม่ได้เลยเลยนะอืม เสียใจเลย อ่ะโจมตีไปเลยครับหมู่บ้านสุ่มๆครับผม โอเค ก็สรุปเลยกันนะฮะ คูณ ยี่สิบ เมื่อกี้ใช้ไปประมาณสัก เอ่อ หกเจ็ด ครั้งนะครับ เอ่อ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง <laughs> เพราะว่าเราไม่ฟุกที่จะได้อะไรเลยนะฮะ โอเคครับผม เจอกันคลิปหน้า